สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจ motocross ครับ ฮิต2ครับ ของ EP 2สำหรับวันนี้ สวัสดีครับพี่กิตครับ ชินโจเป็นไงบ้างครับตอนนี้นะในสายตาพี่กิตครับ
ขี่ดีมากครับ ขี่มันดูก็มันแล้วครับ
แค่ดูเขาขับก็มันแล้วใช่ไหม
<laughs>
ต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างครับเท่าที่พี่เห็น
โอ้ไม่กล้าครับไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าวิจารณ์ <laughs>
เดี๋ยวโทรกลับครับน้องเดี๋ยวโทรกลับบันทึกวิดีโออยู่ครับ ครับครับ เดี๋ยวไปดูท่าแบนสวยๆของชินโจครับ ว้าว
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับเป็นดีเจคู่กับผมนะครับ
สุดยอดเลยครับ
เราจะขับขี่ มีทางโค้งยังช้า ลูกระนาดยังช้า ยังไม่สครับหน้าเนินไม่ได้ ลูกระนาดยังไม่ถอยหลังยังไม่อัดเต็มที่ครับ รถคันนี้มีกี่เกียร์ครับพี่กี่ครับ
ฮะ
มีกี่เกียร์ครับ
มีกี่เกียร์ครับ นั่นน่ะสิ
ผมถามพี่ไม่ใช่ว่านั่นนะสิครับ รถมีเกียร์นั่นนะสิ อันนี้คือคำตอบใช่ไหมครับนั่นนะสิ อันเดียวกันก็ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ครับนั่นนะสิ คือไม่รู้ พี่ไม่เดาหน่อยเหรอครับ เดี๋ยวดูชินโจต้องฝึกสครับหน้าเนินนะครับ
ไวมาก
อะไรนะครับพี่
เข้าเร็วดีครับ ทำไมถึงจะขี่อย่างนี้ได้
บอกท่านผู้ชมนะครับที่ดูที่ถนนอยู่ครับอันตรายมากครับเป็นไปได้ลงมาดูข้างล่างเลยครับท่านผู้ชมครับ อย่าจอดรถดูริมถนนงั้นอันตรายมากครับ ครับ อันนี้พูดถึงท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าจอดรถดูที่ถนนอย่างนั้นนะครับอันตรายมากครับ รถอาจเฉี่ยวชนได้ครับท่านผู้ชมครับ เราไม่คิดค่า ดูนะครับ แต่ถ้าท่านมาขับคันละเท่าไหร่นะ
300ครับ
300 บาทต่อครั้งครับท่านผู้ชมครับ
ปลายปี 3,000 ครับ
ครับ ถ้ารายปี 3,000 บาทเท่านั้นท่านขับได้365 วัน นะครับ อะไรนะพี่
ย่า ย่อ
อายาคืออะไรครับ พี่ร้องอายาคืออะไรพี่ภาคอะไร
เจ๊กครับเจ๊ก
อายา พี่กิตเป็นคนจีนครับขอโทษทีลืมบอกลืมไปครับอายา เคยดูหนังแต่ก่อนก็บอกอายาอะไรนะ
ยา
อายาอาตี
ยาอาซี
อายาหรือทำแบบนี้ ว่าทำยังไม่ไล่เลย
ไอ้ยา โอซีเรียว
ทาง โอซีลาคือซีลาคืออะไร ซีลา
ตายครับ
กูตายแล้วอย่างนี้โอซีเลีย ซีเรียนี่คือตายเหรอ ถ้าเป็นภาษาอีสานแล้วซีเรีย
โอ้
โอ้ พี่แซ่อะไรพี่กิต
ที่บ้านเหรอแซ่โง่โง่โง่
ครับ แซ่โงอ๋อคุณแม่ใช่คุณแม่ชินโจ
แต่ผมใช้นามสกุลหมดแล้ว
บ้าน บ้านบุรุษแซ่เตียว
แซ่เตียว โอ้มีเชื้อเหมือนกันเลยครับ
แม่ชินโจครับชินโจ
อ๋อ โอ้โห
อะไรพี่คือโอ้โหนี่คืออะไร
ทำไมผมจะขี่ได้อย่างนี้เนี่ย
เมื่อกี้ไอ้ยานี่โอ้โหโอ้โหนี่คือภาษาอะไรครับภาษาจีนอีก
อืม ไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เดวิดครับ อันนี้เดวิดจะมาสอนลายชินโจครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นนักขับชาวอังกฤษครับอายุ จะ70แล้วยังแข็งแรงมากครับ มีแฟนชื่อใจครับเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไรนะ
ฮะ
พันธุ์อะไรนะ
ไซบีเรียน
ไซบีเรียนครับ
ฮัสกี้ไซบีเรียน
มันมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนครับไซบีเรียนครับ
โอ้ไม่ทราบครับ
นี่ลูกระนาดชินโจต้องกดให้หนักกว่านี้นะแล้วน้อมตัวมาข้างหลัง
ครับ หน้ามันลอยแล้วมันไปดีครับ
ใช่ครับ หน้าเนินถ้าแบนได้ก็ต้อง burn ตั้งแต่หน้าเนินครับเพื่อประหยัดไม่ให้รถลอยสูง พี่กิตเคยดูช่องชินโจบ้างไหมครับ เคยดูไหมครับ ช่องชินโจ motocross ที่ YouTube ครับ
อ๋อเคยดูไม่บ่อยครับผมเพราะไม่ค่อยโซเชียลเท่าไหร่ผม
อ๋อครับผม อ๋อครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
งานเยอะ
อันนี้ชิ
ดูเปิดให้น้องดูอยู่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้เดวิดดูลายให้ชินโจครับ
น้องใช่
ลายไหนอันตรายไม่อันตรายครับ เดวิดนี้เป็นนักขับเก่าจากประเทศอังกฤษครับ ใส่เสื้อเหลืองนะครับอายุ70กว่าแล้วแต่ยังขับ motocross ได้สบายๆนะ เดี๋ยวต้องไปกลับไปถามแกเดี๋ยวไปถามพี่ใจก่อนว่าแกยัง
ยังขับขี่อยู่ครับ โอ้รถแกเยอะมากเลยอยู่ที่นู่น
เตะปี๊บดังไหม แกยังเตะปี๊บดังไหมพี่ไปถามให้ผมนะ
ฮะ
แกเตะปี๊บดัง70กว่าแกเตะปี๊บดังไหมถามพี่ใจ ไปถามพี่ใจอะ โอ้โหอย่า เหรอ ไม่ได้มาเจอกัน 2-3 ปีก็พัฒนาขึ้นเนาะ
สุดยอดเลย
2 ปีได้
คนละเรื่องเลยครับ
ครับ
คือเก่งมาก
ท่านใดสนใจต้องการจะเป็นสปอนเซอร์ให้ชินโจก็ ทักเพจเข้ามานะครับ ชินโจอยู่ในฐานะครอบครัวที่ยากจนครับข้นแค้น ขอบคุณสปอนเซอร์ หลายท่านนะครับทาง motocross ไม่ว่า MX House นะครับสนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขัน แล้วก็น้ำมันเครื่องอีเดมิสึน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ YSS นะครับสนับสนุนโช้คครับ เสียแทนจัดให้ครับ ตรงตรงมอเตอร์ครับ200,000 200,000เจริญยนต์ครับสนับสนุนรองเท้าครับ แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับครูกอล์ฟ ครูโบ๊ทนะครับที่ช่วย สั่งสอนช่วยแนะนำครับ รวมทั้งสมาชิกนะครับเพื่อน motocross ที่ ขับขี่ด้วยกันครับ การขับขี่ motocross ถ้าจะให้พัฒนาหนึ่ง นอกจากดู YouTube แล้ว มีอาจารย์ดีๆคอยแนะนำแล้วก็ การขับขี่กับเพื่อนที่เก่งๆเนี่ย สามารถให้เด็กนี่พัฒนาไปตาม นะ พัฒนาไปตามสภาพแวดล้อมใช่ไหม แต่ที่สำคัญที่สุดคือเด็กต้องแข็งแรงครับและเข้าใจมองเข้าใจ เครื่องยนต์เข้าใจจังหวะนะ
ครับ ไหวพริบ
การซ้อมบ่อยๆการขับบ่อยๆเนี่ย มันทำให้เพิ่มชั่วโมงบิน ที่ดีขึ้นนะพี่กิตนะ
ครับผมทุกกีฬาเลยครับ
ทุกกีฬาแม้กระทั่งการเรียนนะครับ ความรักก็เช่นกันครับ3 วันจากนารีก็เป็นอื่นครับ มันเกี่ยวกันไหมครับ มันเกี่ยวกันไหมพี่กิต